นะคะปลาทูมาจากแม่กลองนี่แม่กลองมีโรงงานทำปลาทูนี่อร่อยมากแต่เดี๋ยวนี้บ้านเราก็ทำเองนะคะเอาปลาทูสดมานึ่งเองทำเตาเผานึ่งนะคะทำเตานึ่ง นะคะการตั้งถิ่นฐานของประชากรในภาคใต้เรารู้อยู่แล้วว่าภูมิภาคของภาคใต้เนี่ยกลางภูมิภาคของเขาเลยเป็นภูเขาสูงภูเขาที่เป็นแนวพรมแดนเลยนะคะภูเขาสังกราคีรีภูเขาตะนาวศรีนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็มีที่ราบระหว่างสองฝั่งทางด้าน ตะวันตกและตะวันออกนะคะเพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็เลยตั้ง ถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่บริเวณชายฝั่งอาชีพของเขานอกจากจะมีอาชีพประมงเขาก็มีอาชีพในการให้การบริการการท่องเที่ยวนะคะก็คือมีรีสอร์ทมีโรงแรมมีโฮมสเตย์อะไรพวกนั้นนะคะมีร้านอาหารนะคะแล้วก็เนี่ยบริเวณที่เป็นคาบสมุทรเพราะว่าภาคใต้มันจะเป็นเหมือนกับด้ามขวานยื่นลงไปในทะเลนะคะอันนี้ก็บริเวณถนนเนี่ยถนนชื่อเหมือนฝรั่งเลยนะคะถนนริเวียร่านะคะผ่านภูเขานะคะ ตะนาวศรีผ่านเลียบทางไปเลยเลียบฝั่งชายทะเลเวลาขับรถไปถ้าเราไปเที่ยวเราก็จะเห็นภูมิภาคของเขาถนนเส้นตรงที่ลงสู่ภาคใต้ก็คือถนนเพชรเกษมนะคะถนนเส้นนี้ราบเรียบมากไม่เหมือนมิตรภาพบ้านเรามิตรภาพบ้านเราที่จะผ่านไปอุบลนี่ขุดเจาะเพราะว่าเอาเสาเอาสายสื่อสารลงใต้พื้นดินขุดตรงไหนพังตรงนั้นนะคะเพราะว่าถนนเขาทำเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าพอมาขุดเจาะสายข้างล่างถนนเราก็ไม่ค่อยดีถนนเส้นมิตรภาพของเรานี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะดีเป็นบางช่วงนะคะแต่เพชรเกษมนี่วิ่งรถเรียบมากนะคะ อาจารย์แม่เป็นผู้นั่งนะคะ มีคนขับรถประจำตัวเขาก็ขับไปเราก็นั่งดูเพลิดเพลินนะคะไม่สะเทือนเลยบ้านเรานี่ขับรถไปอุบลนี่เต้นตุ๊ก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 ไปเลยนะคะไม่ว่ารถจะโช้คดีแค่ไหน ก็เหมือนเดิมนะคะเพราะสภาพถนนมันไม่ดีเหมือนเขานะคะมิตรภาพนี่ถนนหมายเลข2นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการไปอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องรู้เส้นทางในการคมนาคมการตั้งถิ่นฐานนะคะทีนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกัน มาครบนะคะ โชว์